นำไปใช้นะ บ๊ายบาย ก่อนจะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วไปดูกันเลย Hello, my name is จิรวัฒน์ศรีสม My nickname is Boss. วันนี้พวกเราก็จะพาไปดูคำที่น่ารู้น่าใช้และมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังดูอยู่นะ ถ้าใครอยากดูแล้วไปดูกันเลย คำนี้ก็คือคำว่า table table แปลว่าโต๊ะ และโต๊ะมีหลายประเภท เช่นโต๊ะแบบนี้ แล้วก็โต๊ะแบบนี้ แล้วโต๊ะแบบนี้ แล้วก็โต๊ะแบบนี้แล้วก็อีก มีอีกมากมายที่ทุกคนรู้ table สามารถเป็นโต๊ะได้หลายประเภท โต๊ะสามารถเป็นคำได้หลายคำมาก เช่น โต๊ะเรียน โต๊ะคุณครู โต๊ะทำงาน โต๊ะทำการบ้าน อะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่สองคำว่า books books ถ้า book ไม่เติมตัว s ก็จะมีแค่หนึ่งเล่ม ถ้า book เติมตัว s ก็จะมีหลายเล่มขึ้นไปนั่นเอง book นั้นสามารถเป็นได้หลายเล่มนะ เป็นเล่มนี้ก็ได้ เล่มนี้ก็ได้ เล่มนี้ก็ได้ เล่มนี้ก็ยังได้เลยคำพวกนี้เป็นคำที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ก็อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะ บ๊ายบายเหรอ คลิปจบแล้วเหรอ ถ้าดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ถ้าเกิดกันแล้ว บ๊ายบาย